ค่ะ อยู่ในช่วงสาธิตแล้วนะคะ อุปกรณ์สำคัญก็อยู่ในมือแล้ว ท่านอาจารย์ก็อยู่ตรงหน้าแล้ว เดี๋ยวเชิญท่านอาจารย์ได้เลยค่ะ
然后刮刷的西的面包的帮小灯啊，上山啊，必须得用清水，把你家的面所有会些清气。
คือก่อนเริ่มต้นนี่จะต้องล้างหน้าของผู้ที่ถูกกัวซาให้สะอาดหมดจดจริงๆนะครับ
ค่ะ
然后用啲做啲钳讲，啲面包啊，酸，所以个涂脏去嘅。
จากนั้นก็ใช้ครีมนะครับที่สำหรับใช้กับใบหน้านะครับแต่วันนี้เราจะใช้ น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์แทนนะครับ
อืม ใช้ครีมก็ได้ใช่ไหมคะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำมันใช่ไหมคะ
ครับผม เป็นครีมก็ได้หรือน้ำเปล่าก็ได้ครับ
ก็ทาน้ำมันทั่วใบหน้าแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
所以后等我就切的哈，啉到啲地方啊，
เราก็จะเริ่มต้นด้วยการใช้ด้านข้างของแผ่นกัวซานะครับ
ค่ะ
จดที่กลางหน้าผากแล้วก็รูดออกด้านข้างทั้งสองข้างพร้อมๆกันครับ
อืม
到啲太阳血嘅
จากนั้นก็ใช้ปุ่มนะฮะปุ่มทอง
ค่ะ
ของไอ้ที่
足太阳。
ออกมาที่ไท่หยางนะฮะนวดคลึงๆที่จุดไท่หยาง
ถ้าอย่างนี่คือจุดอะไรอะคะ
อืม
จุดบริเวณแถวๆนี้นะครับ
อาจารย์
อาจารย์คะต้องใช้แรงเยอะไหมคะในการกดลงไปอะค่ะ
刮刷呢，到底个面包呢，尽量是有慢甲莫去用力啊，因为用力惊伊搭西面包就共刷起来。
คือต้องช้าๆนะครับแล้วก็ไม่ใช้แรงมากนะครับ
อย่างคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยเนี่ยค่ะมาเริ่มต้นทำอย่างเงี้ยมีความแตกต่างจากคนที่ทำมาแล้วยังไงบ้างอะค่ะ
ก็ เป็นเรื่องของความชำนาญเท่านั้นแหละครับเห็นไหมฮะคือ ขั้นต่อไปก็คือจะ กลัวไปตามบริเวณคิ้วแล้วก็ เปลือกตานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขยับมาที่บริเวณโหนกแก้มนะครับ
这个相当有啲小得的硬度，直头就铺这个度，能够小得。
นะฮะก็รูด กัวลงมานะครับผ่านร่องจมูก จะสังเกตนะฮะคือค่อยๆไล่จาก หนังตาด้านล่างนะครับตอนนี้เราขยับ แผ่นกัวซานะครับใช้ด้านกว้างแทนนะฮะด้านยาวนะฮะด้านยาวรูดผ่านโหนกแก้มทั้งสองข้าง แล้วก็มาที่ริมฝีปากบนใต้จมูกนะครับแล้วก็ผ่านร่องแก้ม แล้วก็ใต้คางนะฮะเห็นไหมจะใช้ส่วนที่เป็นสันแหลมๆนะฮะ
อืม
กด
อุปกรณ์ก็ต้องเฉพาะจริงๆนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องใช้ให้ชำนาญนะฮะเลือกให้ถูกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยร่องของตัวแผ่นกัวซานี้จะเข้ามาทางกระดูกกรามนะฮะ
ค่ะ
然后点点。
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ สบายไหมคะ
ตอนนี้ก็รูดลงผ่านสันจมูกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ร่อง รูดลงไปตรงข้างๆสันจมูกนะฮะ
ใช้เวลานานแค่ไหนคะต่อการทำหนึ่งครั้งอะค่ะ
大概有15分钟，15นาที
15 นาทีนะครับ
15 นาที อย่างนี้จะมีสีแดงๆขึ้นมาบ้างไหมคะ
ไม่มี
ไม่เห็นมีนะคะ
ไม่มีฮะไม่มีไม่มีฮะอันนี้ห้ามให้สีแดงเลยครับ เราจะพยายามใช้พลังเย็นของหยกเนี่ยนะครับเพื่อที่จะทุเลาอาการไฟที่มันร้อนขึ้นที่ผิวหน้านะครับ
อืม ค่ะ
เอ๊ะตรงจุดตรงนี้นะยังสงสัยจุดไท่หยางเนี่ยเป็นจุดอะไรอะคะอธิบายนิดได้ไหมคะ
ฮะ
นี่ก็รักษาปวดหัว
อ๋อ
รักษาปวดหัวได้
คล้ายๆกับเวลาเราปวดหัวแล้วเราชอบนวดตรงบริเวณนี้ป่ะ
อืม
ฮะใช่
คะ
แล้วที่ไหนมีฝ้าเราก็เอาอย่างนี้มาถู
ค่ะ
มันคือ
ถ้าเกิดอยากจะให้หน้าใสปิ๊งเลยเนี่ยจะต้องใช้เวลาทำสักกี่ครั้งถึงจะ
เห็นผลอืม
ได้ผลนะคะ
อืม
ปกติก็ติดต่อกันต้องหนึ่งเรื่องนะจึงเห็นผลชัดเจนมาก
อืม อืม
นี่ทำได้ทุกวันเหรอคะอาจารย์
ทำได้ทุกวันทำได้ทุกวันหรืออย่างน้อยหนึ่ง
อืม
ถ้าทำได้ทุกวันอย่างนี้ต้องเรียนรู้เองนะคะจะ
อาทิตย์ต้องหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
ได้ทำได้ตัวเองได้